จัดการอย่างไรเมื่อเพื่อนร่วมงานนินทา และหน่วยงานเป็นพื้นที่ไม่ปลอดภัยด้านจิตใจควรทำอย่างไร ทุกที่มีการนินทากันหมดเป็นเรื่องปกติมึงก็นินทาเขา ประเด็นคือมึงตั้งคำถามแบบโอ้โหพื้นที่ไม่ปลอดภัยเลยพื้นที่มึงนั่นแหละตัวไม่ปลอดภัยที่สุดกูจะบอกให้ ไม่มีใครอันตรายไปกว่ามึงแล้วกูจะบอกให้ เพราะฉะนั้นบางทีเราบอกว่าพื้นที่ในการใช้ชีวิตของเรามันดูไม่ใช่ safe zone เลยมันดูไม่ปลอดภัยในการใช้ชีวิตเลยแต่เราลืมไปว่าตัวเราเองก็เป็นหนึ่งในพื้นที่นั้น เราก็ลืมไปว่าเราเป็นหนึ่งในการนินทาว่าร้ายคนอื่นเหมือนกันเราสังเกตไหมว่าเราจะเห็นการนินทาของทุกคนเนี่ย เป็นเรื่องอันตรายร้ายแรงมากแต่เรามองว่าเวลาเรานินทาใครเนี่ยมันจะมองเป็นเรื่องสะใจสนุกสนาน เราชอบในการนินทากันไหม มึงอย่างเงียบ คนชอบนินทา ทุกคนชอบการนินทาและนินทากันเป็นเรื่องธรรมดาปกติในการใช้ชีวิตในสังคมนี้แต่เวลามีใครนินทาเราเราชอบไหม ไม่ชอบแปลกไหมเราชอบนินทาแต่ไม่ชอบถูกนินทาทั้งที่มันเป็นเหตุและเป็นผลเรื่องเดียวกันว่าเมื่อเราชอบในการนินทามันก็ควรแก่การยอมรับความเป็นจริงว่าก็ต้องให้คนอื่นนินทาเราได้เหมือนกัน นั่นแหละลักษณะของโลกธรรมแปดคือมีสรรเสริญต้องมีนินทาคู่กันมาแต่เราอยากได้แต่คำสรรเสริญไม่อยากได้คำนินทา เวลาคนพูดถึงเราเราอยากให้เขาพูดถึงทางที่ดีหรือพูดถึงทางที่ไม่ดีกับเรา เราอยากให้คนพูดถึงทางที่ดีเราอยากให้เยินยอสรรเสริญเราเราไม่อยากให้ใครตำหนิติติงเรา เวลาพูดลับหลังถึงเราเราอยากให้เขาพูดลับหลังถึงคุณงามความดีของเราไม่อยากให้เขาพูดลับหลังถึงเราในทางเลวทรามต่ำช้า แต่เวลาพระพุทธเจ้าสอนพระพุทธเจ้าสอนว่าไงรู้ไหม ความเลวความชั่วของคนอื่น แม้มีคนพยายามถามขนาดไหนก็ตามให้พยายามหลบเลี้ยวเคี้ยวพดไม่พูดความเลวความชั่วของเขา แต่คุณงามความดีของความเลวความชั่วของตัวเองเนี่ย ไม่มีใครถามเลยนะให้รีบพูดประกาศออกไปเยอะๆเวลาความดีคุณงามความดีของคนอื่นไม่ต้องรอใครถามให้รีบพูดให้เร็วแต่เวลาคุณงามความดีของตัวเองแม้มีคนพยายามถามแค่ไหนก็ตามหลบเลี้ยวเคี้ยวคดในการพยายามอย่าพูดความดีนั้น ทำไมถึงให้พูดเฉพาะความดีของคนอื่น เพราะว่าอะไรเวลาเรานินทาคนอื่นด้วยคำดี หูอีน่ามันนิสัยดีมากเลยนะมึงมันเป็นคนสันดานดีมาก มันเป็นคนทำอะไรนะมึงมันรอบคอบไปหมดเลยแม้บางทีมันจะมีผิดพลาดบ้างนะแต่มันก็แก้ไขตัวเองตลอดเวลา มีใครนินทาชาวบ้านแบบนี้ไหม ไม่มีถูกต้องป่ะเราจะนินทามึงทำงานชั่วมากทำงานไม่ได้เรื่องเลยมึงกูทำงานกับคนอย่างมันนะกูรำคาญมึงใจเย็นอย่าเพิ่งพูดมันเดินมาอยู่มันเดินมาอยู่ เราจะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาถูกต้องป่ะเราจะพยายามหลบเลี่ยงมันเดินมาแล้วก็หยุดพูดให้มันเดินไปก่อนแต่อาการมึงน่ะออกชัดเจนมากกว่ามึงนินทา ถูกต้องป่ะเราแสดงอาการของความชั่วหยาบออกมาโดยที่บางทีเราไม่ทันเห็นตัวเองด้วยซ้ำเราไม่เห็นตัวเองว่าเรามีอากัปกิริยาอาการในการนินทาว่าร้ายคนอื่นด้วยความแบบทุเรศทุรังอย่างถึงที่สุดเวลาเรามองคนอื่นกำลังนินทาเรารู้ไหม เรารู้เนี่ยดูไอ้คนนี้สิ มึงดูหน้ามันนี่เอาอย่าเพิ่งมองสิมึงมองเดี๋ยวก็รู้สิว่ากำลังนินทามันอยู่ ถูกต้องป่ะพวกเราจะเป็นแบบนี้ตลอดเวลาอาจารย์ชี้ไปสักคนหนึ่งเราจะหันควับเลยเพราะอะไรเราลืมตัวมันเป็นพฤติกรรมเคยชินแต่บางคนก็นินทาชาวบ้านจนเคยชินมึงอย่าเพิ่งหันนะได้กูกำลังนิ่งอยู่ และรอจังหวะโบ๊ะบะมึงเอาได้จังหวะแล้วมึงหันควับเลย รอจังหวะก่อนส่งสิงส่งสัญญาณก่อนนี่เรียกว่านินทาอย่างชาญฉลาดและนินทาอย่างชำนาญ เพราะเรารู้วาระโอกาสเวลาว่าถ้าหันตอนนั้นมันจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ทันที เราชำนาญเราชาญชินกับสิ่งเหล่านี้มาตลอดในการใช้ชีวิตของเราสุดท้ายแล้วเราแก้ไขปัญหาตัวนี้ได้ไหมไม่มีใครในโลกนี้ไม่ถูกนินทาไม่มีทุกคนถูกนินทาหมดไม่ว่าจะเด่นดังแค่ไหนก็ต้องโดนนินทาเสมอ ไม่มีทางที่จะหลบเลี่ยงได้ดังนั้นสังคมเราจะโดนนินทาว่าร้ายขนาดไหนฟังสิ่งที่เขาพูดเขานินทาเราเป็นเรื่องจริงไหมถ้าเป็นเรื่องจริงแก้ไขตัวเองใหม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิมมองเขาเป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์แก่เรา ไอคนนี้เป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์อย่างเราอย่างดีเลยว่าเราจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขสันดานคือพฤติกรรมของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไปกว่าเดิม เขากำลังชี้โทษชี้ภัยแก่เรานะเราจะได้เป็นคนดีขึ้นเราจะได้เดินสู่ความเจริญเขากำลังชี้มาแก้ไขซะแต่ถ้าสิ่งที่เขานินทาว่าร้ายเราไม่ใช่เรื่องจริง เราจำเป็นต้องสนใจไหมไม่จำเป็นเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงจะสนใจทำไมหน้าที่เรามีใครมาถามก็แก้ไขไปตามเหตุตามปัจจัยเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่หน้าที่ของเรา สุดท้ายเราอยู่กับปัจจุบันขณะแล้วความสุขจะเกิดขึ้นได้ถ้าเราคิดแบบนี้ ถ้าอาจารย์มัวแต่สนใจสังคมที่นินทาว่าร้ายป่านนี้กูตายคนแรกไปในโลกนี้ เพราะอาจารย์คือคนที่เจอคนนินทามากที่สุดน่าจะที่สุดในประเทศด้วยซ้ำไปตอนนี้ เพราะอะไรทั้งนินทาเอ่ยทั้งใส่ร้ายป้ายสีเอ่ยทั้งดูถูกเหยียดหยามเอ่ยทั้งค่อนแขวะเอ่ยทั้งบูลลี่ดูถูกเหยียดหยามสารพัดเต็มไปหมดถ้าอาจารย์มัวแต่สนใจคำนินทามัวแต่พอใจกับเสียงเยินยอสรรเสริญอาจารย์จะเดินต่อไปในชีวิตนี้ไม่ได้เลย อาจารย์จะไม่เอาบอกว่าเฮ้ยเรามองคนสรรเสริญเราสิอย่าไปมองคำนินทาอาจารย์จะไม่สอนใครแบบนี้แม้แต่คนที่สรรเสริญเราก็ไม่ต้องมอง ให้ขอบคุณเขาแล้วกลับมาทำตัวเองให้เหมือนเดิม ทำชีวิตของตัวเองให้เป็นปกติทางกายวาจาใจสุจริตเหมือนเดิมทำไมถึงไม่ให้พอใจในเสียงเยินยอ สมมุตินายเอสรรเสริญอาจารย์มาตลอดชีวิตวันหนึ่งอาจารย์เกิดพูดผิดพูดพลาดอย่างใดอย่างหนึ่งจนนายเอไม่พอใจอาจารย์ในปัจจุบัน อาจารย์จะทุกข์ใจไหม ย่อมทุกข์ใจแล้วเพราะคิดว่าเขาจะรักเราไปตลอดคิดว่าเขาจะสรรเสริญเราไปตลอดคิดว่าเขาจะไม่กลับมาทำร้ายเราผิดหวังยังผิดหวังแล้วดังนั้นถ้าเรามัวแต่ติดใจในรสอร่อยของเสียงเยินยอสรรเสริญจากคนคนใดคนหนึ่ง วันหนึ่งเขาเกิดเกลียดเราอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเราจากคำเยินยอสรรเสริญเป็นคำนินทาว่าร้าย แล้วคนคนนั้นเป็นคนที่เรารักเขามากที่เพราะเขาเคยพูดดีกับเรามาตลอดวันนั้นแหละเราจะเดินสู่ความทุกข์ที่สุดเราเลยเรียกกันในทางโลกว่าโดนหักหลังนั่นแหละ เพราะจากคนเคยดีแต่ปัจจุบันมันเลวทรามต่ำช้าชั่วหยาบใส่เราคนเคยรักใคร่เอ็นดูต่อเราแต่ปัจจุบันมันนินทาว่าร้ายต่อเราดังนั้นแม้แต่เสียงเยินยอสรรเสริญก็ไม่ต้องสนใจแม้แต่คำดูถูกเหยียดหยามก็ไม่ต้องสนใจให้วางใจเป็นกลางไม่ยินดียินร้ายกับทั้งสองฝ่าย อย่าพึงรับรองว่าสิ่งนั้นจะทำลายชีวิตเราได้และอย่าพึงคัดค้านว่าสิ่งนั้นจะทำให้เราเจริญได้ไม่ต้องยินยอมไม่ต้องที่จะไปรับรองหรือไปคัดค้านในสิ่งใดให้รับเอาไว้แล้วนำมาพิจารณาแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองในการใช้ชีวิตในปัจจุบันแล้วเราจะมีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะได้แค่นั้นเลยไม่ต้องสนใจกับใครสนใจปัจจุบันขณะตรงหน้าเพียงแค่นี้พอแล้วกับการใช้ชีวิตให้มีความสุขได้ในปัจจุบันเอ๊ะเรามีเวลาถึงกี่โมงเนาะ บ่าย 3โอเคเลยครึ่งชั่วโมงตรงนี้มีใครถามอะไรไหมเนาะ มีใครจะยกมือถามอะไรอาจารย์ไหม สามารถยกมือถามได้นะ เดี๋ยวไม่จะวิ่งไป ถ้ามียกมือได้ถ้ายังไม่มีจะอ่านกระถามกระดาษกระดาษต่อไป ถ้าหัวหน้าให้สอนงานเด็กใหม่ แต่เราเนี่ยยังเอาตัวเองไม่รอด วันนี้ฉลาด อีนี่ใช้ได้เลยรู้จักประมาณในความสามารถของตนเอง และรายงานหัวหน้าตามจริงแล้วควรทำอย่างไรคือหมายความว่าเราอธิบายให้หัวหน้าเข้าใจตามความเป็นจริงแล้วแต่เขาก็ยังยัดเยียดให้เราเนี่ยสอนงานแบบนี้ต่อไปใช่ไหม วิธีการง่ายถ้าเรายังเอาตัวเองไม่รอด เราอยากจะพัฒนาตัวเองให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ไหมถ้าอยากจะพัฒนาตัวเองให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ฉวยโอกาสในเวลาที่ตัวเองยังไม่สมบูรณ์นี่แหละทำให้ตัวเองสมบูรณ์ในเวลานี้ซะ คิดซะว่าไอ้น้องใหม่นี้จะขัดเกลาให้เราสมบูรณ์ได้มากขึ้นกว่าเดิม บางทีเราเรียนรู้ด้วยตัวเองหรือทำด้วยตัวเองพัฒนาศักยภาพด้วยตัวเองทำเองคนเดียวโดยมีแต่หัวหน้าไม่มีลูกน้องไม่มีเด็กมาให้เราฝึกบางทีเราจะพัฒนาตัวเองไม่ได้แต่เวลามีคนมาให้เราฝึกเนี่ยเราจะจดจำมันได้เร็วมากเพราะอะไรเราต้องขวนขวายในการรู้ในสิ่งนั้นให้มากกว่าเขาเพื่อที่จะได้สอนเขาได้มันจะขวนขวาย เหมือนอาจารย์เนี่ย เวลาที่อาจารย์สอนธรรมะบางทีอาจารย์มีสอนผิดสอนพลาดบ้างจำผิดจำพลาดบ้าง วันหนึ่งมีคนมาด่าทอต่อว่าเราเรามีโอกาสสอนไงเราจึงรู้ว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกเมื่อเรารู้ว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกเราก็รีบถึงการที่จะต้องไปหาข้อมูลชุดข้อมูลที่มันถูกจริงๆคำอธิบายขยายความที่มันถูกต้องจริงๆเราจะได้นำไปบอกสอนคนอื่นได้อย่างไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนแสดงว่าเรากำลังพัฒนาการสอนของเราให้ดียิ่งขึ้นไปกว่าเดิม ผิดก็แค่แก้ไขแค่นั้นเองง่ายๆทำอะไรยังไม่ดีก็แค่ปรับปรุงตัวใหม่ ใครจะให้โอกาสไม่ใช่โอกาสไม่ใช่เรื่องของเขาเป็นเรื่องของเราเราจะให้โอกาสตัวเองได้ไหมเวลานี้เป็นเวลาแห่งการเหมาะสมในการให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นในการพัฒนาศักยภาพความสามารถของตัวเองแล้วในการมีอีกหนึ่งคนมาทำให้เราเนี่ยพยายามขวนขวายในการเป็นแบบอย่าง บางทีบางอย่างอาจารย์ไม่ได้อยากทำแต่เราทำเพื่อเราต้องเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่น บางทีเราอยากจะทำอะไรบางอย่าง ตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองแต่บางอย่างเราก็ทำไม่ได้เพื่อรักษาภาพพจน์และบทบาทของเราให้เป็นที่น่าเคารพนับถือต่อบุคคลอื่น การที่เราสร้างภาพนั้นขึ้นมาไม่ใช่เป็นการสร้างภาพเพื่อหลอกลวงใคร แต่เรามีเจตนาดีในการสร้างให้ตัวเองเป็นหนึ่งในวิธีการฝึกขูดเกลากิเลสแก้ไขตัวเองในปัจจุบันด้วย มันจึงเป็นข้อดีตอนแรกเราทำเพื่อเป็นแบบอย่างตอนหลังมันจะซึมซับไปถึงการกระทำของตัวเองโดยเนื้อแท้ด้วย ดังนั้นถ้าเรามองมุมนี้เป็นมุมที่ดีไปซะเราจะได้ไม่ต้องมีความทุกข์เลยแม้เราจะเอาตัวเองไม่รอดไม่เป็นไรอย่างน้อยมันเป็นโอกาสดีที่เราจะได้แก้ไขความบกพร่องของตัวเองให้สมบูรณ์บริบูรณ์ในวันนี้ มันจะเป็นโอกาสดีในการแก้ไขตัวเองจากการเอาตัวไม่รอดจะทำให้ตัวเองเอาตัวรอดได้ในครั้งนี้ แต่ถ้าไม่รอดคือชิบหายเลยนะในครั้งนี้แหละในครั้งเดียวกันนี่แหละเพราะฉะนั้นทำตัวเองให้ดีที่สุดแต่ถ้าไม่ได้จริงๆ แจ้งความจำนงให้ชัดเจน บางทีหัวหน้าเราเนี่ยอาจจะกำลังต้องการดูเราเป็นกรณีพิเศษเขาจะเพ่งเล็งเราเป็นกรณีพิเศษมากกว่าอย่างอื่นเพราะฉะนั้นในเวลานั้นเราก็ต้องแสดงบทบาทความสามารถของตัวเองอย่างดีเพื่อแสดงศักยภาพให้เห็นว่าเรามีความสามารถมากเพียงพอในการทำกิจธุระการงานนั้นได้ ถ้าคำถามซ้ำอาจารย์ผ่านเลยนะ มีวิธีการหรือเครื่องมือใดบ้างที่องค์กรสามารถนำมาใช้เพื่อช่วยพนักงานจัดการกับความเครียด และสร้างความสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัวได้อย่างยั่งยืน เครื่องมือที่จะทำให้พวกเราเนี่ย สามารถทำงานได้อย่างมีความสุขไม่เครียด สร้างสมดุลให้กับชีวิตดีตรงที่ว่าสร้างสมดุลให้กับชีวิตของตัวเอง การจะสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราดีที่สุดคือการใช้สติเป็นตัวตั้ง สมดุลเรามันพังเพราะเราขาดสติ ขาดสติมันจะเดินไปสู่ความประมาท เมื่อความประมาทมันเกิดการตัดสินใจทุกอย่างมันจะเดินสู่ความผิดพลาดล้มเหลวทั้งหมดเพราะอะไรมันขาดสติ การขาดสติหรือการมีสติขึ้นมาได้เรียกว่าการระลึกรู้ตัวคือระลึกขึ้นมาได้ ว่าชีวิตเราต้องมีสติยังไงระลึกขึ้นได้ เมื่อเราระลึกขึ้นได้ว่าเรากำลังทำสิ่งนี้อยู่ เวลาเราทำสิ่งนี้เราพิจารณาใคร่ครวญมันด้วยอาการแห่งการมีสติเราจะรู้ได้ว่าอันนี้ควรทำต่อหรือควรพอแค่นี้ เพราะอะไรคนมีสติจะมองเห็นโทษภัยที่เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าเมื่อเราเห็นโทษภัยที่เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าเราจะเริ่มแก้ไขปัจจุบันขณะตอนนี้เดี๋ยวนี้เพื่อให้อนาคตไม่ส่งผลเสียกับเรา เพราะวิธีการสร้างสมดุลที่ดีที่สุดคือการรักษาสติ ให้อยู่กับปัจจุบันขณะ เวลาเราทำอะไรเราชอบไปในอนาคตอะไหลไปเรื่อยหลงไหลได้ปลื้มกับอนาคตที่ยังเกิดขึ้นเราคิดโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่เวลาเราคิดเราจะคิดไปในอนาคตอะว่ามันต้องสำเร็จแต่เราลืมมองเห็นโทษที่จะเกิดขึ้นหรือภัยเวรที่มันจะมาถึงเรา ดังนั้นดีที่สุดคือตั้งสติอยู่กับปัจจุบันก่อนพิจารณาใคร่ครวญโยนิโสมนสิการพิจารณาใคร่ครวญทุกอย่างอย่างดีโดยแยบคายว่าสิ่งเหล่านี้จะมีประโยชน์อย่างไรกับเราและจะเกิดโทษอย่างไรกับเราอย่ามองแต่เพียงประโยชน์อย่างเดียวจนลืมมองเห็นโทษที่จะเกิดขึ้นด้วยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเราได้ เพราะฉะนั้นความสุขที่ยั่งยืนดีที่สุดทุกอย่างอยู่ที่อาจารย์สอนไปตอนต้นหมดแล้วสติสัมปชัญญะสำรวมระวังอยู่กับปัจจุบันขณะแล้วพิจารณาทุกอย่างไปตามความเป็นจริงยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงนั่นแหละวิธีการสร้างสมดุลในชีวิต นี่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาหรือหลักของการเดินทางสายกลาง สายกลางไม่ใช่กลางแบบที่เราคิด ที่ว่าเอ้ยเอาพอประมาณนะอันนี้มากเกินไปไม่ได้อันนี้น้อยเกินไปไม่ได้คำว่ากลางในบริบทที่พระพุทธเจ้าความหมายในความหมายนี้หมายถึงว่ายอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริง มากก็ได้ไม่เป็นไรแต่ยอมรับความจริงมาด้วยน้อยก็ได้ไม่เป็นไรแต่ยอมรับความจริงมาด้วย คำว่าพอดีของพระองค์ในความหมายคือพอดีในบริบทนั้น วันนี้ เราทำงานเยอะ การกินข้าวพอดีของเราอาจจะ2 จานก็ได้เพราะเหนื่อยยากลำบากในวันนี้ แต่วันพรุ่งนี้ไม่ได้เหนื่อยอะไรเลยความพอดีของเราในการกินข้าววันนี้อาจจะแค่1 จานก็ได้ คำว่าสายกลางไม่ใช่ว่าต้องกินข้าววันละจานตลอดชีวิตไม่ใช่ มันแล้วแต่บริบทในปัจจุบันขณะนั้นว่าเราต้องใช้อะไรมาช่วยในเวลานี้มากเราต้องใช้อะไรมาเยียวยารักษาจิตใจในเวลานี้น้อย มันจะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยที่เกิดขึ้นไปตามกระบวนการแห่งเหตุและผลหลักเกณฑ์หลักการในชีวิตปัจจุบันขณะของเราในขณะนั้น ดังนั้นชีวิตมันจึงกะเกณฑ์อะไรไม่ได้มันจะเดินตามเหตุตามปัจจัย วันนี้มีผม ถัดไป2 วันอาจจะไม่มีก็ได้นะอาจจะหัวล้านแบบอาจารย์ก็ได้อันนี้จังไม่เที่ยงนะวันนี้มีชีวิตคิดว่าพรุ่งนี้จะมีชีวิตได้ไหมไม่ได้อย่าไปคิดว่าพรุ่งนี้ต้องมีชีวิตแบบวันนี้ วันนี้รวย อย่าไปคิดว่าพรุ่งนี้มันจะจนไม่ได้มันจนได้ตามเหตุตามปัจจัยพรุ่งนี้ถ้ามันจนก็ยอมรับความจนไปตามเหตุตามปัจจัยวันนี้มันรวยก็ยอมรับความรวยไปตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนยอมรับได้ไม่ว่าวันไหนรวยก็ยอมรับมันได้ไม่ว่าวันไหนจนก็ยอมรับมันได้เนี่ยเรียกว่าทางสายกลาง ยอมรับในทุกๆวันไปตามความเป็นจริงว่ามันเป็นของมันเช่นนั้นเอง แค่นี้เลยนั่นแหละความสุขเกิดขึ้นนะจากการยอมรับทุกอย่างไปตามเหตุและผลหลักเกณฑ์หลักการตามความเป็นจริงของมันเอง ถ้าหมด passion ในการทำอันนี้ตอบไปแล้วเนาะ เงินเดือนเท่านั้น ที่ not very thing อาจารย์ว่ายังไง จริงๆมันก็ใช่อะนะ ก็ต้องยอมรับไปตามความเป็นจริงว่าเงินมันก็สามารถตอบสนองต่อความต้องการในการใช้ชีวิตของเราได้จริงๆแต่คำถามเงินซื้อความตายได้ไหม เงินซื้อการเจ็บป่วยได้ไข้ได้ไหม ไม่ได้เงินซื้อการเกิดได้ไหมไม่ได้เงินซื้อการเกิดแล้วสามารถเลือกครอบครัวได้ไหมชาตินี้ทำเงินไว้เป็นพันล้านเลยรวยทรัพย์สมบัติพัสถานมากมายสามารถเอาเงินจำนวนนี้ไปซื้อเกิด ให้ชาติหน้าไปเกิดในตระกูลดีผิวพรรณงาม ทำได้ไหม ทำไม่ได้ไม่มีเงินจะสามารถตอบสนองทุกอย่างได้แต่ใช่มันตอบสนองต่อความต้องการในปัจจุบันขณะของเราได้ ใช่ถูกต้องแต่ไม่สามารถซื้อ อนิจจังทุกขังอนัตตาในชีวิตเราได้ ไม่สามารถซื้อความทุกข์ที่อยู่ในใจได้อาจจะถามว่าคนมีเงินล้นฟ้าทุกข์ใจไหม ทุกข์ใจ คนมีเงินล้นฟ้าพลัดพรากผิดหวังจากของรักไหม พลัดพรากผิดหวังจากของรักคนรวยล้นฟ้าเจ็บป่วยได้ไข้หรือมีความทุกข์ทุรนทุรายเพราะความเจ็บป่วยได้ไข้ไหมเป็นรวยแค่ไหนเครื่องมือทางการแพทย์ดีแค่ไหนทรมานเพราะความเจ็บป่วยได้ไข้ไหม ก็ทรมาน สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะมีเงินแค่ไหนก็ซื้อความทุกข์ออกจากความที่เรามีเราเป็นในสิ่งปัจจุบันไม่ได้ ก็ไม่สามารถเอามาทดแทนกบบังซ่อนเร้นความทุกข์ที่จะพังงาดออกมาในชีวิตเราทำไม่ได้ แต่มันก็ยังอัตภาพให้เป็นไปตามความพอใจของเราได้ในปัจจุบันอย่างน้อยหนึ่ง แต่เราอย่าลืมการใช้เงินซื้อทุกอย่างเมื่อเราได้มีได้เป็นในทุกๆอย่างมาแล้ว เราอย่าลืมด้วยว่าสิ่งที่เราไปแสวงหามามันมีโทษอันต่ำทรามเสมอ พระเจ้าเวลาให้เรามองสามเรื่องหนึ่งอัสสาทะคือรสอร่อยของการใช้ชีวิต สองนิสรณะ อาทินวะคือโทษอันต่ำทรามของมันและสามคือนิสรณะอุบายเป็นเครื่องออกจากโทษเหล่านั้น อย่ามองเห็นแต่รสอร่อยจากการมีเงินในการไปซื้อเพื่อตอบสนองต่อความต้องการจนลืมไปว่ามันมีโทษอันต่ำทรามในสิ่งที่เราไปเอามาด้วย และอย่าลืมเมื่อมองเห็นโทษแล้วอย่าหาอุบายเป็นเครื่องอย่าลืมหาอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยเหล่านั้นด้วย อย่าลืมโดยเด็ดขาดเพราะนั้นหน้าที่เราคือทำไปตามเหตุตามปัจจัยให้ได้